มาพี่น้องถึงเวลากินแล้วจ้า น้ำยาป่ายายกระเทินของยาย ยายมักกินแบบนี้ มื้อนี้มีผักหยังวะติ ลูกหลานเอามาฝากตั้งแต่ทางไกลพี่น้อง อันนี้หมากอันนี้ยายเคยเห็นเด้นี่ เคยเบิ่งคลิปอยู่ทางแถวอุบลเขาเจ้ามีนะนี่เนาะ มันบ่แม่นพันธุ์อยู่ทางภาคใต้เด้ มันบ่แม่น แต่ก็แซ่บอยู่เลยล่ะ ยายก็แกะเม็ดนี่ฝักหนึ่ง มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้า มื้อนี้ยายสิอยากแบบนี้ละมื้อนี้ อยากขนมจีนน้ำยาป่า น่าจักว่าล้างบ่ล้างลืม ตื่นเช้าขึ้นมาทั้งไปถอนผัก ไปส่งเขาเจ้าแหน่ ทั้งมาเฮ็ดกับข้าว เป็นลืมๆ พี่น้อง สมองเลือนๆ แล้วจ้า <laughs> จักหน่อยเพิ่นกินน้ำแล้วสิว่าลืมกิน สิได้นั่นไปทั่วแล้ว สมองเลยเลือน มาเด้อพี่น้องเด้อ ยายสิบ่เฮ็ดเผ็ดคักดอก ผู้ใดอยาก คันอยากเผ็ดอะยายก็สิกัดบักพริกเอา นี่ คันอยากเผ็ดเด้นี่ นี่ พี่น้อง น้ำยาป่ายายนี่ใส่ลอยๆ เลยนี่ ขนมเส้นสีคำๆ เขาเจ้าว่าเส้นนั้น น้ำขนมเส้นนั้นข้าวกล้อง หรือจั่งใดก็บ่รู้ เฮาก็บ่เข้าใจ เขาเจ้าเฮ็ดมาขาย เฮาก็ซื้อกิน พอดีพอดีพี่น้อง โอ้ ใส่ในอันหมากอีหยังก็ละลืมแล้ว สะตอ ยายเคยเห็นอยู่ นี่น้อยๆ จังซี้ มันสิอยู่นำภูเขาเนาะ แถวอุบลเห็นเขาเจ้าไปเก็บไปสอยอยู่ หลายช่องอยู่ หมากสะตอป่า ยายก็บ่แม่นนักสะดำกินดอกหวา เฮาก็ได้ฝึกหัดกินมา 2-3 ปี แต่กี้ก็บ่ค่อยกินจักเทื่อดอก โอ้ย แข้วก็ฮ้าง เอ้ย คนก็ฮ้าง เฒ่ามาก็ยากเบิดเนาะ <laughs> แซ่บอยู่ ข้าวเช้ายายเอ้ย ใส่อีกก็น้ำคือบ่ลอยแท้น้ำ เพื่อสิได้กินเพิ่นก็ขึ้นอืดนะ ใส่ผักชีลาวเลย แขวนเข้าไป นี่ ใส่เลยนี่ ยายสิหั่นตะไคร้เป็นท่อนเป็นบั้งเป็นบั้งซ้ำ แล้วก็มีข่า จางที่จริงยายเคยเฮ็ดน้ำยาป่า แล้วก็มีผักชีใบเลื่อย ใส่นำ ใส่นำผักชีลาวเลย ใส่นำกัน รสชาตินี่โห้ยแซ่บเด้พี่น้องเอ้ย น้ำยากระเทิน คันป่าแท้ๆ ยายก็บ่มัก มันบ่แซ่บ <laughs> แซ่บปากไผปากมันเลย มักไผมักมัน ในผัก มันนี่มันแก่มันดีเด้อ เออ มันสิแซ่บกับพันธุ์ใหญ่ พันธุ์น้อยๆ เนาะ แซ่บ มันสิแซ่บกว่าพันธุ์หน่วยเป๋ๆ ไง คิดว่าอยู่ พอกินแล้วมันบ่กลิ่นฉุนแฮง เพราะทุกเทื่อยายเคยกินของหน่วยใหญ่ๆ มันสิเหม็นเขียวหลาย เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มากินขนมเส้นยั่วๆ นำยายเด้อจ้า น้ำยากระเทินจ้า คันว่ากระเทย ย้านกระเทยเพิ่นเครียด <laughs>